ลูกอยากเป็นแอร์โฮสเตสบนเครื่องบิน แต่กลัวว่าจะสูงไม่พอต้องทำอย่างไรบ้าง สิ่งแรกเลยนะคะ จริงๆ ไม่ใช่เพียงแค่แอร์โฮสเตสอย่างเดียวนะคะ ที่จำกัดเรื่องของความสูง หลาย ๆ อาชีพเนี่ยก็มีเรื่องของส่วนสูงเข้ามาเกี่ยวข้องว่าคนจะสูงเท่าไหร่ บางอาชีพนะคะเขาก็ไม่ได้เขียนข้อจำกัดมาด้านความสูง แต่ว่าคนที่สูงกว่าเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสหรือว่าข้อได้เปรียบมากกว่าคนที่ตัวไม่สูง ดังนั้นนะคะ ก่อนอื่นเลย เราเองต้องหา inspiration ให้กับลูกของเรา เขาอยากจะเป็นอะไร เขาอยากจะสูงเพื่ออะไร สูงแล้วมีข้อดีอย่างไรบ้าง ตั้งเป้าหมายร่วมกับลูกของเรา ให้ลูกของเราเนี่ยรู้ว่าสูงขึ้นไปแล้วเนี่ยเพื่ออะไร แต่ไม่ใช่บังคับนะคะ แต่เราต้องให้เขาเข้าใจว่าเรื่องของความสูงเนี่ยมันดีอย่างไรบ้าง สิ่งที่ลูกของเราอยากจะเป็นในอนาคตต้องสูงหรือเปล่า แล้วถ้าสูงกว่าเราจะมีโอกาสดีกว่าอย่างไรบ้าง แล้วถึงค่อยมากำหนดแนวทางร่วมกันว่าจะทำอย่างไร ลูกของเราจะสูงในจุดที่เขาต้องการ โดยเฉพาะเรื่องของการกินสารอาหารนะคะ ยกตัวอย่างเช่นพวกแคลเซียม ต้องเพียงพอครบถ้วนต่อวัน เพื่อให้ร่างกายและกระดูกสามารถเจริญเติบโตได้เต็มศักยภาพที่สุดค่ะ